วันนี้มีทริคดีๆ มานำเสนอเกี่ยวกับการตรวจสอบเบื้องต้นของเครื่องจักรที่มีอาการโหลด เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าแก้ไขยังไงครับ สวัสดีครับ ผมรัชพลเพชรลักษณ์เป็นวิศวกรดูซานครับ วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกเช่นเคย หลายคนสงสัย เรื่องอาการเครื่องโหลดนะครับ อาการเครื่องโหลดนะครับ จะแบ่งเป็น 2 อย่างใหญ่ ๆ ก่อน อาการโหลดแบบเครื่องยนต์ มีควันดำอยู่นะครับ ก็คือเครื่องยนต์เนี่ยยังมีกำลังอยู่กับอีกแบบหนึ่งก็คือโหลดแบบเครื่องยนต์ไม่มีกำลัง อาการที่ผมเจอเครื่องโหลด แล้วเครื่องยนต์ไม่มีควันนะครับ หรือว่าเครื่องโหลดแต่เครื่องยนต์ไม่มีกำลังเนี่ยกว่า 90% นะครับ เกิดจากระบบฉีดเชื้อเพลิงเนี่ยน้ำมันมันไม่เข้าไปนะครับ ก็คือกองโซล่าตัวที่1เนี่ยมันตัน เท่านั้นเอง ซึ่งรถขุดดูซานเนี่ยออกแบบมาให้มีกองดักเชื้อเพลิงทั้งหมดอยู่ 3 ตัวด้วยกัน กองตัวที่1เนี่ย ทำหน้าที่ กองสิ่งสกปรกชั้นแรกก่อนนะครับ กองตะแกรงตัวนี้นะครับถอดล้างได้ โดยที่ไม่ต้องไปเสียค่าใช้จ่ายในการเบิกซื้อตัวใหม่มาเปลี่ยน เครื่องมีอาการเนี่ยเราสังเกตสีจากผิวของไส้กรองได้เลย ถ้าผิวมันมีสีดำๆแล้วเนี่ยแล้วมีตะกอนตกลงอยู่ด้านล่างเนี่ยเราก็ถอดล้างได้เลย นะครับ การถอดกรองตัวที่1ล้างทำความสะอาดนะครับ ก็ให้ทำการปิดสายเชื้อเพลิง โดยเอาคีมล็อกนะครับหนีบที่สายทางเข้า จากนั้นเราถอดถ้วยพลาสติกออกครับไปทำความสะอาดให้เรียบร้อย จากนั้นเราถอดไส้กรองที่เป็นกรองตะแกรงเนี่ยออกมาล้างทำความสะอาด วิธีการล้างเนี่ยก็คือเราใช้น้ำยาล้างจานนะครับ กับแปรงสีฟันขัดถูบริเวณด้านนอก จนคราบตะกอนสีดำเนี่ยมันหลุดออก จากนั้นเราก็เอาน้ำสะอาดล้างให้สะอาดนะครับ แล้วก็เอาสายยางเนี่ยฉีดลงไปที่ผิวกรองดูว่าน้ำที่มันไหลเข้าตัวกรองเนี่ยมีปริมาณเยอะไหม ถ้าปริมาณยังไม่เยอะให้เราทำความสะอาดใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ ให้เอากรองตัวนี้นะครับไปเป่าด้วยลม จากนั้นก็ไปชโลมด้วยน้ำมันเชื้อเพลิง ก็คือน้ำมันดีเซลนะครับ แล้วจากนั้นก็เอามาประกอบกับเหมือนเดิม แค่เพียงเท่านี้อาการเครื่องโหลดก็หายไปแล้วครับ และประโยชน์ของกรองตัวนี้ก็คือ จะเพิ่มอายุการใช้งานของกรองตัวที่ 2 และกรองตัวที่ 3 แทนที่เราจะเปลี่ยนกรองตัวที่ 2 กับตัวที่ 3 เนี่ยทุกๆ 250 ชั่วโมง ก็มาเปลี่ยนที่ 500 ชั่วโมงแทนทำให้ ประหยัด ต้นทุนในการซื้อกรองมาเปลี่ยนครับ ส่วนอาการโหลด แล้วดูแล้วเครื่องยนต์เนี่ยมีควันดำอันนี้เกิดจากหลายสาเหตุนะครับ ไม่ว่าจะเป็น กรองอากาศ อุดตันนะครับ อากาศไหลเข้าไม่ทัน ก็จะทำให้ควันดำเช่นกัน หรือหัวฉีด ฉีดได้ ไม่ดีพอก็ทำให้ มีอาการควันดำเช่นกันนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คืออาจจะเป็นที่ปั๊มไฮดรอลิก อาจจะการปรับ อัตราการไหลของปั๊มเนี่ยไม่ match กับเครื่องยนต์ก็ทำให้มีอาการโหลดแบบควันดำเช่นกัน ถ้าเจออาการอย่างนี้นะครับ ให้โทรเข้ามาที่ call center หรือโทรเข้ามาที่ฝ่ายช่างบริการ เพื่อรับคำแนะนำในการแก้ไขต่อไปจะดีกว่าครับ อาการเครื่องโหลดนะครับ ถ้าเรายังฝืนใช้งานต่อไปเนี่ย นอกจากปริมาณงานที่ได้เนี่ยลดลงแล้ว การสิ้นเปลืองน้ำมันต่อชั่วโมงเนี่ยก็จะเพิ่มสูงขึ้นด้วยครับ หากคุณมีข้อสงสัย เกี่ยวกับเครื่องจักรดูซาน อยากได้คำแนะนำเพิ่มเติม อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างนะครับ ดูซานเครื่องจักรเพื่ออนาคตที่ดีกว่า